ไม่อย่างแม่
หัวหลายเมื่อยซ้ำ
<laughs> หัวน้อยเดียวนึง แม่นปะใครว่าถูกปะ
เจอ
มาม่ายิ่งแก่ยิ่งสวยเนาะ ไม่อย่างแม่
หัวล้อมว่า
ไป
อืม
ถูกต้องปะ
ถูกต้องอยู่
สวยจังเลยดูสิ อ่ะถือไปก่อน
โทษดักกูเด้
อืม
ไปไปไปโอ้
ยิ้มหวาน ยิ้มยัง
เยี่ยมเถอะ
แต่ <laughs>